ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ก็ผมนะครับ ก็อยู่กับต้นนะครับ ต้นทำดูนะครับ Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พอดีว่า เจอเจ้า UPS ตัวเก่าเนี่ยอยากจะเอามาใช้นะครับ แต่ว่าแบตมันเสื่อมแล้วก็นานแล้ว นะครับ แล้วก็เสียดายมันนะครับ ก็ใกล้จะเข้าหน้าฝนแล้วกลัวไฟกระชากกลัวไฟดับด้วย นะครับ ก็เลยคิดว่าจะเอามาซ่อมแล้วก็เปลี่ยนแบตดูสักหน่อยเดียวก็เลยเอามา ถอดแบตให้เพื่อนๆดูว่าสภาพแบตมันเป็นยังไง โอเค เราเริ่มเลยนะครับ ตอนนี้ผมหงายท้องมันขึ้นมานะครับ หงายท้องมันปุ๊บมันมีตะปูเกลียวอยู่3ตัวนะครับเอาวารันตีนี่ช่างมันแล้วกรีดทิ้งเลยนะครับ เปิดได้ไหมยังเปิดไม่ได้รู้สึกมันยังแข็งๆอยู่ ไม่รู้มันยังติดอะไรอีกนะครับ ตรงตูดเครื่องนี่มันมีรอยต่อตรงนี้นะครับ แสดงว่าผมต้องเริ่มงัดจากด้านนี้ก่อนนะครับ เริ่มออกแล้วนะครับนี่นะอุ้ยเสียงอะไรวะดังแป๊ก หวังว่าคงไม่มีอะไรหัก และแล้วก็เอาออกมาได้นะครับ ก็ เนื่องจากมันเป็นคลิปนะครับ แล้วผมไม่รู้จุดที่ต้องกดคลิปก็จริงๆต้องกดอันนี้ลงไปนะครับ คลิปตัวนี้ดูสิ นี่นะฮะ คลิปตัวนี้มันเกี่ยวไว้นะครับ ก็มีแตกบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ เราต้องการเอามาใช้งานไปดูที่แบตเตอรี่นะครับ นี่แบตเตอรี่นะครับ 1205 SR นะครับ 12 โวลต์ 5 แอมป์ 20 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะเอาแบตเตอรี่ออกมา พอมันเสื่อมแค่แบตเตอรี่เท่านั้น นี่ เห็นไหมฮะ มือมาปุ๊บ เราจะเจอกับตรงนี้ นะครับ โอ้เหนียวแน่นมากนะครับ เรามีติด ซิลิโคนไว้นะครับสำหรับตัวแจ็ค นะครับ สีแดงนะครับขั้วบวกออกแล้วนะครับ สีดำขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเราเขี่ยซิลิโคนออกก่อนนะ ซิลิโคนตรงนี้ออกก่อน ก็เชื่อว่า เพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านนะครับ คือ ถ้าเจอ UPS ที่เสื่อมอย่างเงี้ยนะ เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วล่ะ เรา ลื้อมันเลย แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ สั่งจากอินเทอร์เน็ตดีกว่า นะครับ ดีกว่าปล่อยให้มันไม่มีประโยชน์นะครับ มันจะผมคิดว่าอย่างผมเนี่ยมันจะแตกบ้างนิดหน่อยปล่อยมันนะครับ อย่างตัวเนี้ยผมซื้อตั้งแต่ปี 2018 2019 2020 2021 2022 2023 6 ปีแล้วนะครับ จริงๆมันเสื่อมไปนานแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งมีโอกาส ได้มารื้อมัน
เราก็ไปหาซื้อแบตเตอรี่นะครับ ก็ได้ยี่ห้อสปานะครับ ก็ซื้อจากร้านอมรนะครับ ราคา 530 บาทนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ นี่นะครับ ตอนไปซื้อนะครับ ให้ดูนิดนึงแล้วครับ เราก็ดูให้สเปคมันตรงนะครับ ทุกอย่าง นะครับ ตัวที่มาใหม่นี่ก็จะตรงกันนะครับ แล้วก็ ผมก็เอาตัวจริงมันไปเลย เอาไปทาบดูที่ร้านนะครับ ว่าขนาดมันเท่ากันหรือเปล่า มันจะเข้าบล็อกกันได้หรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องตัวพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็มันเท่ากันทุกประการนะครับ ก็นำมันกลับมานะครับ เมื่อ วัสดุเราพร้อมนะครับ ก็กลับมาเปิดเครื่องที่ผมครอบๆกันไว้นะครับ ก็จะเห็นว่า วันที่เปิดนะครับ ก็รีบเปิดรีบเอาแบตออกไปนะครับ ฝุ่นเต็มเครื่องนะครับ ตอนนี้ ข้างในนะครับ ก็เนื่องจากเจ้าเครื่องนี้ซื้อมาประมาณ 6-8 ปีที่แล้วนะครับ ก็ขอทำความสะอาดกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนผมเช็ดมันด้วยกระดาษทิชชู่เปียกเนี่ยนะครับ ก็พยายามจะไม่ให้ไปโดนส่วนที่เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หรือว่ามีความรุนแรงบนแผงวงจรยังไงนะครับ เพราะว่าผมซ่อมเจ้าแผงวงจรพวกนี้ไม่เป็นนะครับ ก็พยายามจะรักษาให้มันอยู่ในสภาพเดิมที่สุดนะครับ เมื่อเราเช็ดทำความสะอาดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีตัวปิดขั้วอยู่นะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่ซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็ถอด พลาสติกตัวนี้ออกนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับ จากร้านเนี่ย ตอนที่ผมลองเสียบดูเนี่ย มันมีไฟแลบนะครับ แสดงว่าเขาชาร์จมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนที่จะเสียบเข้าไปก็ผมก็ลองจับดูท่าทางมันความสูงได้นะครับ ความกว้างได้นะครับ แล้วก็หันทางให้ถูกนะครับ เราเสียบที่ขั้วลบก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเสียบที่ขั้วบวกนะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เวลาเราพ่วงแบตนะครับ แล้วก็ค่อยมาเสียบที่ขั้วบวกนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันมีไฟมาแล้วนะครับ คราวนี้มันมีไฟมาแล้วเนี่ยมันจะถูกแปลงกระแสเป็น 220 เนี่ยให้ระวังด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาป้องกัน การ spark นะครับ เพื่อยึดมันให้แน่นนะครับ เดิมที่เนี่ยเขาใช้ซิลิโคนนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้ปืนกาวนะครับ เป็นกาวร้อนนะครับ ก็เสียบแล้วก็ ยิงปืนกาวร้อนเพื่อล็อกให้ขั้วเขาอยู่กับที่นะครับไม่เกิดการขยับแล้วก็ spark แล้วก็ช็อตได้นะครับ ก็ใช้เวลากับตรงนี้นิดนึงนะครับเนื่องจากว่ากว่าจะกรอให้ปืนกาวมันร้อนนะครับให้แท่งกาวร้อนนะครับ แล้วก็ พอยิงเสร็จก็กรอให้แท่งกาวเย็นแล้วก็แห้งนะครับถึงจะทำงานต่อนะครับ เรายิงกาวเรียบร้อยครับโอเคครับไปกันต่อนะครับ คราวนี้เราก็ค่อยๆวางมันลงที่บล็อกนะครับเนื่องจากสายเขาสั้นนิดนึงนะครับก็ต้องวางให้มันได้จังหวะได้แนวพับสายของเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาปิดฝาเครื่องกันแล้วนะครับ ตอนรื้อออกมานี่ก็บินไปนิดนึงนะครับก็ตอนปิดไม่น่ายากครับ เพราะว่ามันเป็นคลิปนะครับก็ตบล็อกมันเข้าไปนะครับให้มันเข้าที่นะครับ ตบมันเข้าไปแล้วก็ตะปูเกลียวตัวเล็กๆนะครับเป็นเกลียวมิลนะครับ3ตัวแต่ก่อนจะใส่ตะปูเกลียวนะครับขอเทสก่อนนะครับขอลองเปิดดูก่อนนะครับ พอเปิดแล้วจะเห็นว่าเป็นไฟสีส้มนะครับก็คือไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับแสดงว่าไฟสำรองก็ทำงานนะครับ ก็ปิดมันนะครับแล้วก็ ถือว่าใช้งานได้แล้วเราก็จะมาไขตะปูเกลียวเพื่อล็อกคืนนะครับ3ตัวในแนวด้านล่างนะครับ ตอนถอดออกไปเนี่ยก็ต้องระวังแล้วก็เก็บ ตะปูเกลียวตัวนี้ให้ดีนะครับผมก็ใส่ถุงไว้อย่างดีเลยนะครับเพราะตัวมันเล็กมากเลยนะครับ กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่มีใส่นะครับ ก็ขันมันเข้าที่ไปนะครับผมใช้ เช็คแลมนะครับไขควงนะครับตัวเล็กๆนะครับช่วยไขก็ไม่ได้ลำบากอะไรนักนะครับง่ายมากนะครับกับเครื่องมือนะครับก็เรียบร้อยครับตอนนี้นะครับได้ของที่ ใช้งานได้แล้วนะครับเราก็จะมาลองเทสกันจริงๆแล้วนะครับว่าเสียบปลั๊กแล้ว ใช้งานจะเป็นยังไงนะครับอันนี้นะครับก็ต่อปลั๊กมาที่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ แล้วเราก็จะมาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับถ้าเปิดมาแล้วเป็นไฟเขียวเนี่ยก็แสดงว่ากระแสนี่ปกติแล้วเพราะว่ามันเสียจนชนิดที่ว่าเปิดไม่ติดเลยนะครับตอนนั้นนะครับ เปิดดูครับ นี่นะครับติดเป็นไฟเขียวแล้วนะครับเขารับกระแสรับการชาร์จนะครับก็สามารถแก้ไขได้นะครับในราคาถูกๆนะครับ530 บาทกับแบตเตอรี่สปานะครับ ครับจะจากกันไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ กับ TonTTD Channel แล้วก็อย่าลืมTTTM ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามติดตามพวกเราในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ